สวัสดีเพื่อนๆนะจ๊ะ จะพามาดูวิว มาเอ็กซ์ไซส์มาออกกำลังกาย ปั่นจักรยานนะไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะ ปั่นจักรยานไฟฟ้า <laughs> คู่ใจ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ดูทะเลสวยมาก ใส่เกียร์3เลยนะเนี่ย นั่นคือบรรยากาศของทะเล แคลิฟอร์เนียทะเลปิดไปละ แต่ซันตาบาบาร่า ยังไม่ปิด แต่เราก็ไม่ประมาทนะ ออกมาปั่นจักรยานก็ใส่หน้ากากไว้อยู่นะ เพราะว่า เขาก็ห้ามอยู่นะ เดี๋ยวพาไปตรงนู้นก่อนก็ไม่ได้ต้องขากลับเนาะ พามาดูตรงนี้ก่อน ด้านซ้ายเป็นทะเลค่ะ จักรยานไฟฟ้ายิ่งเราปั่นนะคะ มันยิ่งพุ่งไปเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ power เขาเยอะมาก คันแรกในชีวิต เอาให้พี่วิกกี้ไปแล้ว <laughs> อันนี้คันใหม่ ซื้อไว้ได้ 3-4 เดือนแล้วมั้ง ยัง ก็ปั่นมั่งไม่ปั่นมั่ง คันคู่ใจเนาะให้พี่ริกกี้อยู่ลาสเวกัส เผื่อวันไหนแม่ไปเล่นก็จะได้ หยิบใช้ด้วยกันแบ่งปันกันเนาะ สวยไหมเอ่ย ตัดสายทะเล ปั่นได้ประมาณ1 ชั่วโมงอ่ะต่อวัน อย่างน้อยให้ได้1 ชั่วโมง ตอนนี้กำลังขึ้นโนน ถ้าไม่ใช่จักรยานไฟฟ้านี่ตาย เข่านี่เจ็บตายแน่ อันนี้เป็นอยู่ University นะคะซันตาบาบาร่า เป็นที่ออกกำลังกายของนักเรียน นางที่แหม่มเดินนะ แต่วันนี้ไม่เดินค่ะ วันนี้จะวิ่งจะปั่นจักรยาน ให้ดูวิวสวยๆกันนะคะ อย่าตาลายนะคะ ใครที่อยู่เมืองไทยนะคะ นี่คือบรรยากาศ เมืองนอกเมืองนาเขา ดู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  ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไม่มีเวลาโทรหาใครนะ ดู ดู ตามไปด้วยกันไป อย่าเพิ่งโทรหานะ พามาดูวิวสวยๆลมแรงนะคะ ป้ายจอดต้องจอดค่ะ ไม่จอดจะถูกจับ ขณะคนแก่นะคะ ซ้ายมือเขายังเดินเห็นไหมเนี่ย ไม่รู้ว่า เราจะจอดได้หรือเปล่า ลองขอดูเนาะ So beautiful view จ้า Welcome. Good morning, Japan. โอเค ขับมาได้ครึ่งชั่วโมง อุ้ยวันนี้น้ำลึกจังเลย โอ้ my god ไม่เคยเห็นน้ำลึกขนาดนี้เลย ปกติน้ำจะไม่ลึกขนาดนี้ เราก็จะจอดจักรยานแล้วก็จะลงไปปั่นนะคะ พร้อมหรือยัง มีคนมาตกปลาด้วย มีหนุ่มมาตกปลาด้วย ถือว่าเสี่ยงนะ จอดจักรยานไว้นะ ถือว่าเสี่ยงจอดจักรยานไว้ ไม่เคยเห็นน้ำมันลึกขนาดนี้เลยปกติ โอ้ โอ้ my god อู้ นานๆที หอบเลย อ่ะ เอาวิวสวยๆมาฝาก ห่างกัน6 ฟุตนะคะ อู้ เหนื่อยเลย ขอบคุณพี่ออดี้นะคะ ที่กดเส้นออกให้ ขอบคุณน้องชมพู่ ขอบคุณน้องก้อยแซนนิโก้นะคะ ขาพี่แหม่มดีขึ้นแล้วค่ะ อู้ ว้าว สวัสดีค่ะพี่ณรงค์สวัสดีค่ะสนธยา น้องมิมี โอ้ ตายตายตายเหนื่อยเลย โอเค ไปต่อไหม ใครอยากไปดูวิวต่อขอหัวใจด้วยค่ะ การันตี จะได้รู้ว่าอยากดู ขอหัวใจด้วยจ้า อยากดูวิวต่อไหม อยากดูวิวต่อ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ต่อ น้องมิมี่อยากดูวิวต่อไหม อยากดูวิวต่อไหม ขอหัวใจด้วยจ้า เป็นกำลังใจ <sighs> โอเค <sighs> ไปป้าจะพาไปทัวร์ ไม่น่ากลัวหรอกที่นี่อ่ะ มันเป็นย่านของเด็กนักเรียน เรามาแถวนี้เขาก็เข้าใจว่าเราเป็นนักเรียนที่นี่ปลอดภัยค่ะ ใครที่มีบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนพยายามไปออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าปลอดภัย นี่กับครูบาอาจารย์ เขาไม่ให้ไปเห็นไหม ให้ไปเฉพาะศูนย์วิจัยเท่านั้น โอเคเขาไม่ไปแล้วก็กลับนะคะ บางพื้นที่เขาจะมีขีดจำกัดไม่ให้เราเข้าไปยุ่งยากนะคะ เราก็ต้องทำกฎ เมื่อเราอยู่ประเทศเขานะคะ เมื่อเขาไม่ให้เราไปทางนั้นเราก็ จะไม่ล้ำเส้นแล้วก็จะไม่ผิดกฎนะคะ ถ้าเขาบอก stop ก็ต้อง stop นะคะ ไปต่อเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่คิดถึงนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยบางภาพยังไม่ลงนะ เดี๋ยว ไม่มีโอกาสเดี๋ยวจะลงให้ค่ะ เพิ่งกลับมานะคะ ก็ระวังตัวนิดนึง ถือว่าไปภารกิจเที่ยวนี้ถือว่าเสี่ยงมาก เพราะว่าโควิดที่นั่นก็เยอะนะ แต่ว่า ยกมือขึ้นหัวเอา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดูแลเราเนาะ ถ้าเราหมดเมื่อไหร่ก็คือหมดเมื่อนั้น ไม่เป็นไร ถ้ามันจะหมดอยู่บ้านก็หมด จริงไหมคะ นี่เป็นคำธรรมะนะ ก็ต้องไปทำภาระหน้าที่ มันก็ระวังอยู่นะ ล้างไม้ล้างมือปิดปากประจำ แต่ถ้าเรารักษาแล้วเรา ปกป้องแล้ว ถ้ามันยังมาหาเราก็แสดงว่า บุญบาปเรานั่นแหละ อ่ะ ไม่เป็นไร สู้ๆ ขอบคุณที่คนเป็นห่วงนะคะ ไม่เป็นไร มีพาเที่ยวเลยนะเนี่ย โอ้ลืมขึ้นตรงนี้ ตรงนั้นจะมีที่ขึ้นไหมเอ่ย ต้องมีสิ เดี๋ยวต้องขึ้นตรงนี้ละ อึ๊บ จักรยานตัวนี้แรงมาก จอดแทบจะไม่ได้พุ่งดีจัง โอเค อากาศเหรอคะเย็นสบาย ชิลๆ ไม่ชิลนะสบายเลยแหละ เดี๋ยวจะลงเขาแล้วนะ ให้มาดูอะไรใหม่ๆเนาะ ก็เพื่อนๆอยากดูก็ จัดให้ค่ะ ดูร้องเพลงก็ร้องละ ไปวัดก็ไปละ ขายดูแป้งอะไรก็ย้อมผมก็ไปละ มาดูวิวต่อเห็นไหมคะ จะไม่ปั่นแล้วนะจะปล่อยให้ ลงเนินละ อู้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ขวามือขวามือ โอ้เป็นทะเล คนที่นี่เขาจะชอบสุนัขนะคะจะรักน้องหมามาก ทะเลที่อเมริกาบางพื้นที่นะคะราชการรัฐบาลสั่งปิดนะคะ แต่เมืองที่มันอยู่เนี่ยยังไม่ปิดจ้ะ ก็คงจะไม่ให้นั่งที่สาธารณะ เขาก็จะเอาเชือกเหลืองมามัดนะคะ เห็นไหม เขาจะมี เชือกเหลือง มามัดไว้นะคะ ก็จะมี เขาก็จะมี เชือกเหลืองไม่ให้เรา ไปจับไม่ให้เราไปทัช ปกติที่นี่เป็นบาร์บีคิวเขาก็ไม่ให้นั่งนะคะ แต่ว่าทางโน้นเขากินพิซซ่ากันอยู่โอ้วันนี้น้ำขึ้น วันนี้น้ำขึ้นนะคะ ว้าว น้ำยังไม่ลง น้ำยังไม่ลง น้องไม่อยู่ดูนะ ก็ด้านหน้ากับเบิ้งอยู่บ่เอ้ย ใส่เกือบกันเด้อ เท้าหลุด จะพาทัวร์นะคะ ใครที่อยู่บ้านเบื่อดูละครก็แล้วดูหนังก็แล้ว มาออกกำลังกายกับแหม่มนะคะ ร้านอาหารก็ยังมีรถอยู่นะเนี่ย แต่หลุมกลุ่มเราเอเชียถ้าไม่จำเป็นอย่าไปกินข้าวร้านอาหารนะทานอยู่บ้านดีที่สุด นี่ไม่เคยไปทานร้านอาหารนะ ทานอยู่บ้าน มีพามาเลาะจริงๆนะคะเนี่ย เกือบชนนก ก็มาอากาศ ไกลกันเพื่อน ที่ไม่มีใครเลย นี่เลยค่ะใช่เลย จอดตรงนี้เลย โอเค สวัสดีนะน้องนก สวัสดีค่ะ น้องนกอมรรัตน์แดน่า พี่ป๋อง สวัสดีค่ะพี่อ้อยสวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายกัน ขับมานานละ ขอเบรกหน่อยอ่ะ <laughs> ร้องเพลงไหน ร้องเพลงไม่ได้หรอมั้งออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ไม่จับเต็มจริง จักรยานคันที่พี่วิกกี้อ่ะมันจะมีอยู่ประมาณ4 เกียร์มั้งพี่วิกกี้ ของหนูนี่มัน7 เกียร์นะ มันเลยปั่นง่าย เวลาปั่นดูแล้วมันเหมือน เขาเรียกอะไร เหมือนมอเตอร์ไซค์ ได้ยินเสียงทะเลไหม เอาเหรอ สุขภาพต้องเติมเองนะคะใครเติมให้ไม่ได้ ให้ฟังเสียงทะเล เขาต้องเอาหินมาบังไว้ไม่งั้นดินมันจะทรุด ถนนรถจอดมันจะทรุดเขาเลยต้องเอาหิน เอาปูนเอา เพราะน้ำมันเซาะทุกวันหินมันก็ยังก่อนใช่ปะ แล้วหัวใจอ่อนๆจะก่อนไม่ได้เหรอถูกไหมน้องเพชรสมัย ถ้าเธอ มีหัวใจเหมือนฉันสักหน่อย เธอคงต้องปล่อยให้ฉัน อยู่ อย่างนี้ ว้าวโอ้ my god คลื่น โอเคนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามทุกท่าน บายนะน้องเพชรสมัยบายนะพี่ อ้อย พี่บุษบาเจ้าขา บายเด้ออโลฮาบายนะคะน้องอมรรัตน์บายเด้อพี่ป้อม บายนะคุณณรงค์จากประเทศไทย บายเด้อเอ่ยสนธยาจากแคนาดามิมี่จากเดนเวอร์ ไอเบาแก่ จากด้านไหนนะพี่ ศิรศักดิ์หนูจำไม่ได้แล้วอ่ะสวัสดีค่ะพี่สุวรรณ อาชิมาชิ อาริกาโตมาจากญี่ปุ่นก็มาเอื้อยบุญอ่ะ ว้าว ชอบฟังเสียงคลื่น อ่ะให้ฟังอีกรอบหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว เห็นดวงจันทร์ไหมเอ่ย สบายดีเอ้ยเวงสุกเอ้ยเอาวิวงามๆมาฝาก ผู้ใดฮ้อนก็จะได้ใจเย็นๆเย็นขึ้นน้ำทะเลนี่ล่ะ มาออกกำลังกายก็เลย มาถีบรถถีบ ปั่นหัวเข่าดีขึ้นแล้วบ่เอ้ยน้องก็รักษาหัวเข่ารักษาขา ว่าจะคอยดูตะวันตกดินมันจะดูทันไหมเนี่ย น้ำทะเลเขาก็จะซัดเข้าไปหนองน้ำมันก็กลายเป็นแอ่งน้ำ ผสมกับน้ำไม่จืด โอเคนะคะ ถ่ายทอดเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะเอาวิวสวยๆมาฝาก จะได้สบายใจ ว้าว บ๊ายบาย